โรงเรียนบ้านชากนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 โรงเรียนบ้านชากนาได้จัดกิจกรรมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านชากนา คือ โรงเรียนแห่งการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพ เป็นการส่งเสริมการสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียน ผ่านกิจกรรมทักษะอาชีพ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างความรู้ให้กับนักเรียนในการผลิตสินค้า หรือแนวทางการหารายได้ในระหว่างเรียน โดยให้นักเรียนขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ให้กับผู้ปกครองในเวลาหลังเลิกเรียน และเพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับนักเรียน โรงเรียนบ้านชากนา สนับสนุนให้นักเรียนนำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของนักเรียนไปขายที่ลานวัฒนธรรม เทศบาลตำบลหนองใหญ่ เช่น ตุ๊กตาปูนปั้น ต้นอ่อนทานตะวัน และส่งเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ได้รับรางวัลเหรียญทอง นักเรียนมีความสุขที่ได้จัดกิจกรรมทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านชากนา ขอเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มความสุขและประสบการณ์ กิจกรรมทักษะอาชีพหารายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียน